เอาละเดี๋ยวอันนี้ผมสตาร์ทติดแล้วนะครับ รถที่ฟินคอยล์ดีเนี่ยเราสามารถถอดขั้วแบตเตอรี่ได้นะครับดูสิครับอันนี้ผมถอดขั้วแบตเตอรี่แล้วมันก็ยังไม่ดับนะครับเนี่ยไม่ดับเลยนะครับ นี่เลยไฟหน้าไฟหน้าติดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ฟินคอยล์เราเสียเนี่ยไฟหน้ามันจะไม่ติดนะครับสังเกตง่ายๆนะครับฟินคอยล์ถ้าฟินคอยล์เสียนะไฟหน้าจะไม่ติดนะครับ หรือว่าถ้า ถ้าเป็นตัวนี้เสียเนี่ยถ้าตัวนี้เสียเนี่ย บางทีมันก็ยังติดอยู่เพียงแต่ว่าไฟมันจะขาดนะครับ ตัวนี้ดีอยู่นะครับ สวัสดีครับวันนี้นะครับเราอยู่กับรถ Honda Wave นะครับ หนึ่งร้อยสิบ i นะครับคันนี้มีปัญหาคือ อ่าสตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติดนะครับ เบื้องต้นนะครับเราได้ทำการตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คแบตเตอรี่นะครับไฟแบตเตอรี่เนี่ยของคันนี้คือเวลาถอดแบตเตอรี่ออกปุ๊บรถดับทันทีนะครับ ถ้าเกิดแบตเตอรี่ใหม่นะครับเราใส่แบตเตอรี่ใหม่เนี่ยรถติดอยู่นะครับแต่พอแบตเตอรี่ไฟหมดปุ๊บรถดับทันทีนะครับแล้วทีนี้พอเราถอด พอเราถอดขั้วออกปุ๊บรถดับนะครับ อาการของมันก็คือถอดแบต ถอดขั้วแบตเตอรี่นะครับรถดับนะครับแล้วก็ เช็คไฟชาร์จนะครับไฟชาร์จไม่มีนะครับคันนี้ไม่มีไฟชาร์จเข้าที่แบตเตอรี่นะครับ เบื้องต้นนะครับเราก็ได้ทำการตรวจเช็คนะครับ ตรวจเช็คตรงมัดไฟนะครับหรือว่า ฟินคอยล์ตัวนี้นะครับได้ทำการถอดตรวจเช็คนะครับตรวจเช็คขั้วตรงนี้นะครับ ตรวจเช็คขั้วตรงนี้ไม่มีไฟออกมานะครับก็เลยได้ทำการถอดนะครับ ผมถอดชุดฟินคอยล์ออกมาแล้วนะครับปรากฏว่า นี่ครับคือถอดชุดฟินคอยล์ออกมานะครับปรากฏว่าสายไฟขาดนะครับสายสายไฟขาดหนึ่งเส้นนะครับตรงนี้นะครับอันนี้เลยนะครับขาดตรงนี้นะครับ นี่นะครับสายไฟตรงนี้นะครับ สายไฟเส้นนี้มันจะพันรอบตรงนี้นะครับมันจะพันรอบตรงนี้ออกมาตรงนี้นะครับ เนี่ยมันจะขาด ขั้วมันอยู่ตรงนี้นะครับฝั่งนี้นะครับสองสองเส้นตรงนี้นะครับ ตรงนี้กับตรงนี้นะครับ มันขาดไปนะครับมันไหม้นะครับนอกจากเนื่อง เกิดจาก ไหม้จากอะไรผมไม่แน่ใจนะครับเพียงแต่ แต่ว่าที่แน่ๆคือว่าสายไฟขาดตรงนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะ ทำการซ่อมนะครับโดยการต่อเชื่อมสายไฟดูก่อนนะครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเราก็จะมาซ่อมก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อม ต่อสายไฟชุดนี้นะครับต่อเข้าหากันนะครับดูซิว่ามันจะใช้ได้ไหมนะครับ อันนี้ก็เป็นสาเหตุนะครับที่ทำให้เรา สตาร์ทไม่ได้สตาร์ทไม่ติดนะครับแล้วก็ไฟไม่ชาร์จไปที่แบตเตอรี่นะครับตัวนี้เสียนะครับ เดี๋ยวเราจะซ่อมโดยการเชื่อมต่อสายไฟดูก่อนนะครับ เชื่อมต่อสายไฟเสร็จแล้ว แล้วเราจะมาทำการเทสดูนะครับว่า มันใช้ได้หรือเปล่านะครับ ถ้าเกิดว่าไฟออกมาแรงก็ใช้ได้นะครับ แต่ถ้าไฟออกมาไม่แรง ก็ใช้ไม่ได้ จะต้องได้ทำการซื้อ ชุดฟินคอยล์มาใหม่นะครับ เดี๋ยวไป ชมกันเลยนะครับ เราเชื่อมเสร็จแล้วเราก็ใช้ ใช้เชือกมัดไว้อย่างดีนะครับ ไม่มีหลุดแน่นอนนะครับนะครับ มัดไว้แล้วนะครับ ไม่หลุดแน่นอนนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปนะครับ ดูซิว่ามันจะปั่นไฟออกมาได้ไหมนะครับ ตรงนี้มันมีรอยไหม้ก็จริงนะครับ แต่ว่ามันไฟไม่ได้ขาดนะครับ น่าจะใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเราลองเช็คไฟนะครับ ว่ามันไฟออกมาโอเคไหมนะครับ ถ้าเกิดว่าไฟออกมาเป็นปกตินะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ มันมีรอยเอ่อมีรอยไหม้นะครับ แต่ว่า มันอาจจะไม่ได้ช็อตขั้วกันนะครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราประกอบแล้วเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะครับ นี่ครับเราก็ได้ทำการประกอบเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปที่รถได้เลยนะครับ ตอนแรกที่มันขาดขาดตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ นี่เลยต่อเรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็มาชมกันเลย เดี๋ยวเราจะใช้หลอดไฟตรวจเช็คดูนะครับ อันนี้ผมจะสตาร์ทเครื่องเบาๆนะครับ แล้วก็ลอง test หลอดไฟใช้หลอดไฟ test เอานะครับ ไฟมาอยู่นะครับ แต่ว่า แรงไม่พอนะครับ แบบนี้ใช้ไม่ได้นะครับ อันนี้คือเร่งเครื่องแล้วมันก็ยังไม่ไฟยังไม่แรงนะครับ ปกติ ถ้าเวลาเราเร่งเครื่องเนี่ยหลอดไฟมันต้องสว่างนะครับ สว่างจ้าเลยนะครับ อันนี้หลอดไฟไม่สว่างนะครับ ใช้ไม่ได้สรุปคือ จะต้องได้ทำการซื้อของใหม่นะครับ อันนี้ใช้ไม่ได้นะครับ สรุปนะครับ อันนี้เสียนะครับ ก็คือเวลาที่เราต่อนะครับ ต่อแล้วมันก็ยังใช้ไม่ได้นะครับ ผมต่อแล้วนะครับ ก็ยังใช้ไม่ได้ เพราะว่าตัวนี้อาจจะไหม้อยู่นะครับ เนี่ยมันจะมีตัวนี้นะครับ ชุดนี้ไหม้อยู่นะครับ เราก็จะตอนนี้ผมได้ซื้อชุดใหม่มาแล้วนะครับ ชุดใหม่มาแล้ว เดี๋ยวเราก็ประกอบเข้าไปเลยนะครับ ชุดใหม่เลยนะครับ เดี๋ยวเรามาวัดไฟกันนะครับ อันนี้ผมตั้งย่านไว้ที่กระแสสลับนะครับ เอ ซี ห้าสิบโวลต์นะครับ ห้าสิบโวลต์ ครับ โอเค นี่ครับ อันนี้เราสามารถถอดขั้วแบตเตอรี่ได้แล้วนะครับ ดูสิครับ ถอดขั้วได้เลยนะครับ ถ้าเกิดว่า ไฟปกติเดี๋ยวเราสามารถถอดขั้วได้นะครับ เดี๋ยวผมจะเช็คไฟนะครับ ไฟที่ป้อนเข้า เครื่องนะครับ ประมาณ ประมาณเจ็ดโวลต์นะครับ ประมาณเจ็ดโวลต์นะครับ ที่ป้อนเข้าเครื่องนะครับ ดูไฟหน้านะครับ นี่เลยไฟหน้าไฟหน้าติดแล้วนะครับ ถ้าเกิดว่า ฟินคอยล์เราเสียเนี่ยไฟหน้ามันจะไม่ติดนะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ฟินคอยล์ถ้าฟินคอยล์เสียเนี่ยไฟหน้าจะไม่ติดนะครับ หรือว่าถ้า ถ้าเป็นตัวนี้เสียเนี่ยถ้าตัวนี้เสียเนี่ย บางทีมันก็ยังติดอยู่เพียงแต่ว่าไฟมันจะขาดนะครับ ตัวนี้ดีอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะใส่แบตเตอรี่เข้าไปเหมือนเดิม เวลาที่เราใส่แบตเตอรี่มันจะวัดได้อยู่ที่ประมาณสิบสองโวลต์กว่าๆนะครับ เดี๋ยวผมจะเร่งเครื่องนะครับ ถ้าเกิดว่ารถปกตินะครับ เวลาที่เราเร่งเครื่องเนี่ย มันจะชาร์จไปอยู่ที่ประมาณ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่ กว่าๆนะครับ สิบสามจุดแปด ถึง สิบสี่ กว่าๆ ก็ถือว่าเป็นปกติครับ ถ้าเร่งแล้ว ไฟไม่ขึ้นยังอยู่ที่เดิมแสดงว่าแผ่นชาร์จเสียหรือไม่ก็ฟินคอยล์ขาดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ได้เปลี่ยนฟินคอยล์ใหม่นะครับ สวัสดีครับ